สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Heroes of Crown นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเราจะมารีวิวตัวเกมนี้กันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแบบไหนนะครับผมแล้วก็มีความน่าสนใจยังไงผมถึงได้มาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะก่อนอื่นนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแนว IDLE RPG นั่นเองนะครับผมแล้วก็เกมนี้เนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่มีเวลาที่จะเปิดเกมหรือว่าไม่สะดวกจะเปิดเกมเนี่ยเกมนี้ก็ยังคงทำการฟาร์มให้แม้ว่าคุณจะออฟไลน์หรือว่าไปใช้แอปพลิเคชันอื่นอยู่นั่นเองนะครับ ที่สำคัญนะครับ ภาพคือดีมากๆเป็นเกมแนว IDLE ที่ภาพสวยมากๆแล้วก็เป็นกราฟิกแบบ3มิติระดับภาพยนตร์นะครับผม เนี่ยนะฮะมันก็จะเจอมอนมันก็จะตีให้เลยครับผมแต่ถ้าเราพร้อมที่จะมาเล่นเมื่อไหร่เราก็กดท้าสู้ได้เลยครับ แล้วเราก็จัดทัพของเราเนี่ยไปสู้ได้นะครับนี่ตัวผมเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกาชาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นแอนิเมชันตอนสู้กันนะครับมันก็จะมีระบบธาตุระบบอะไรต่างๆนะครับที่ มีการชนะทางแพ้ทางเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบสำคัญที่เพื่อนๆก็จะต้องเรียนรู้จากเกมนี้นั่นเองนะครับผม ก็ ค่อนข้างสะดวกสบายเนาะ auto ได้นะครับผมโอ้แต่อันนี้พลังผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะสามารถกดคูณ2ได้นะครับกดหยุดก็ได้นะครับผมหรือดูต่ออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้ผมเล่นมาประมาณหนึ่งละก็ด่านมันก็จะเริ่มโหดนะครับ ช่วงแรกๆอาจจะง่ายกว่านี้นะครับผมทุกคน ต้องอัพตัวขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการอัพตัวต่างๆนะครับหลังจากจบแมตช์นี้นะครับ ลุยไปครับ ทีมผมเนี่ยหลักๆจะเน้นแบบธาตุลมเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะได้เปลี่ยนทีมถ้ามันเริ่มไม่ไหวแล้วเราอาจจะต้องเปลี่ยนทีมจัดคอมโบต่างๆนะครับเกมนี้จะมีพวก buff เบิฟอะไรบอกด้วยนะเพื่อนๆเล่นไปสักพักหนึ่งจะจำได้นะครับว่าเอ้ยอันไหนเป็น buff อันไหนเป็น debuff ส่งผลอะไรบ้างนั่นเองนะครับประมาณนี้ โอ้สู้นานอยู่ตัวนี้ผมโดนแช่แข็งไปแล้วนะครับ แนวหน้าผมจะล่วงครับไม่ไหว ตัวธนูนี่แบกสุดเลยนะของผมอะ ลุยหน่อยเพื่อนจัดไป ปึ้มเข้าไป ยิงเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นการต่อสู้ประมาณนี้อันนี้คือก็คือเราก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆถ้าเกิดยิ่งผ่านด่านได้เยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งฟาร์มของได้เยอะนะครับผม โอเคนี่ก็จะมีการรับของได้นะอันนี้ผมยังไม่ได้รับเลยกดรับก่อน สามารถรับได้เนาะเป็นรางวัลออนไลน์นะครับก็คือถ้าเกิดคุณมีเวลาว่างเนี่ยมาเล่นออนไลน์สักนิดนึงเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลตรงนี้รวมถึงตั๋วเปิดตัวละครด้วยนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมบอกว่าจะให้มาดูเรื่องการอัพฮีโร่เนาะการอัพฮีโร่เนี่ยอ่ะสมมุติว่าผมอยากเล่นน้องหลามตัวนี้นะฮะก็สามารถกดเข้ามาได้ครับ คือความแบบความสวยมากๆของเกมนี้ก็คือภาพเว้ย ภาพแต่ละตัวละครก็คือมีแอนิเมชันเปิดตัวมีความแบบขยับได้แบบคือกราฟิกแบบ 3D ภาพยนตร์เลยนะแล้วก็สามารถที่จะอัพเลเวลตรงนี้ได้นะครับนี่สามารถที่จะอัพได้อัพพลังเนาะก็จะใช้พวกขวดแล้วก็เงินนะครับแล้วก็สามารถปลด limit ตรงนี้ได้นะมันก็จะทำให้ status เพิ่มขึ้นแล้วก็อัพเลเวลต่อไปได้นะครับพอไปสูงๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องหาวัตถุดิบมาฟาร์มมาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ปลด skill ต่างๆนะครับรวมถึงการใส่อุปกรณ์ก็สามารถใส่ได้แบบนี้เลยนะครับมันก็จะเพิ่มค่าพลังอะไรต่างๆให้เราแล้วก็สามารถตีบวกแบบนี้ได้ครับผมประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะก็จะเพิ่มดาวเพิ่มอะไรไปนะครับแล้วก็สามารถอัพดาวได้ด้วยนะครับอัพดาวเนี่ยก็คือจะต้องใช้ตัวละครตามนี้นะครับในการอัพเนาะแต่ละตัวก็จะใช้เงื่อนไขที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการอัพดาวจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่าเพื่อนๆจะต้องเปิดให้ได้ตัวละครตามนี้นะครับแล้วก็ตัวละครแบบ5ดาวตัวอื่นๆธาตุน้ำอะไรเงี้ยถึงจะอัพดาวได้นั่นเองนะครับแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะแล้วก็จะมี skin ด้วยนะ เป็นไง มีความแบบมี skin นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ นี่คือ skin น้องน่ารักมากผม represent ตัวนี้เลยเพราะผมชอบมากนะครับ <laughs> โอเคนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีโหมดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดหอคอยนะครับนรกไร้จำกัดนะครับหรือว่า Arena เนาะ Arena ก็จะเป็นการสู้กับคนเนาะเนี่ยสามารถที่จะไปสู้ได้ครับก็ลองดูค่าพลังของเราก่อนก็ได้ครับว่าเอ้ยคนไหนเราพอสู้ไหวเราก็ลองกดเข้าไปสู้ดูนะครับจัดทีมจัดอะไรให้เรียบร้อยนะ แล้วก็กดเริ่มต่อสู้ได้เลยครับ ก็จะเป็นการสู้กันแบบนี้นะ ตอนแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยเดือดมากเนาะฝั่งเขามี3ตัวอะไรเงี้ยแต่พอเพื่อนๆเล่นไปสักพักหนึ่งไต่แรงไปสูงๆอ่ะก็จะเจอทีมที่แบบสูสีแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นนะครับก็อาจจะต้องจัดทีมมาแบบให้แพ้ทางชนะทางอะไรกันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือระบบ PVP นะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับเกมมือถือก็คือเรื่องของกาชาใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวจบตานี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนไปดูกาชานะ เจอน้องหลามผมหน่อย ยิงเข้าไปโอเค เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นการไต่ rank Arena นะครับผม ทีนี้มาดูที่เมืองหลักนะครับจะมีตรงนี้อยู่เกณฑ์ฮีโร่นะครับเป็นการ Recruit Hero นะ ก็จะมีแบบ2แบบนะครับก็คือมีเกณฑ์ทั่วไปนะครับกับเกณฑ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับเกณฑ์ขั้นสูงก็เกณฑ์ฟรีไปก่อนแล้วกัน3ดาวนะครับไม่เป็นไร <laughs> โอเคครับก็ตอนนี้ผมมีอยู่100ใบนะครับ100ใบก็คือเปิดได้100ตัวขั้นสูงนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูไป เนี่ยแหละมันลุ้นตรงนี้แหละเกมมือถือมันลุ้นตรงกาชา โอเค4ดาวมา1นะแต่หลักๆเราจะเน้น5ดาวครับ5ดาวปุ๊บ ตัวอะไร โอ้ยตัวนี้เหมือนผมมีแล้วครับ Daughter of Nature นะครับตัวนี้นะแต่ผมยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันนะครับก็จะได้5ดาวเนาะเกมนี้จริงๆผมว่าก็เปิดไม่ยากนะครับ5ดาว บอกไม่ยากไม่มาเลยว่ะทุกคน มาแต่4ดาวนะครับโอ้โหกำลังจะขิงเลยว่าตัวเองแบบได้5ดาวง่ายๆนะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้นะครับไปต่อ ปึ๊บ จัดให้ดู100 ครั้งเลยมาแล้ว สั่นแบบนี้โอ้โหนึกว่าจะได้น้องหลามนะฮะเห็นแบบฉากเดียวกันนะครับ ได้เป็น Broken Sword นะครับเป็นสาวนักดาบนะฮะดาบหักสาวดาบหักนะครับอันนี้4ดาวเนาะ อ่ะไปต่อ กาชาเนี่ยแหละสนุกที่สุดแล้วทุกคน โอ้โห ไม่มี5ดาวเลยแต่ตัวซ้ำๆนะครับจัดไป5ดาว มาแล้วทุกคน โอเค5ดาวเป็น ปึ๊บAncient Sorcerer นะครับตัวนี้ไม่แน่ใจผมมีหรือยัง ก็จริงๆเนี่ยก็เกมนี้มันมีฮีโร่ให้เราสุ่มเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นใครเพิ่งเล่นเนี่ยอาจจะมีความงงนิดหน่อยว่าตัวไหนดีไม่ดียังไงนะครับก็ลองอ่านดูนะเพราะเกมนี้ก็จะมีพวกรายละเอียด skill ต่างๆบอกมีเรื่องธาตุบอกชัดเจนมีดาวบอกให้เห็นชัดเจนนะครับก็สามารถที่จะเล่นได้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ5ดาว รอดู5ดาวผมรอดู5ดาวผม 5ดาวผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย Sage of Water นะฮะ เฮ้ยเท่อยู่นะตัวเนี้ย ผมไม่เคยมีตัวนี้ สวยสวยสวยน่าจะได้อยู่นะตัวนี้นะครับ โหอันนี้คือเกลือเลยนะฮะเหลือ20ใบนะครับไป โอ้โหมันจะมีแบบได้ครั้งเดียว5ดาว2ตัวปะ ธาตุไฟก็มานะครับแต่ผมน่าจะได้เล่นธาตุน้ำนะครับดูจากทรงแล้วแบบ ได้ธาตุน้ำเยอะมากโอเคหมด4ดาว2ตัวนะครับประมาณนี้นะครับที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีตั๋วแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัว diamond ในการเปิดได้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็มาอัพตัวจัดทีมดูนะครับตัวผมเยอะมากตอนเนี้ยก็คือต้องมานั่งอ่าน skill ดูครับว่าเฮ้ยแต่ละ skill มันเล่นยังไงมัน combo กับอะไรได้บ้างนะครับซึ่งมันมีรายละเอียดบอกหมดนะสมมุติผมอยากเล่น Sage of Water ผมก็อัพไปได้เลยนะครับ นี่ ยัดพลังไปได้นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็กลับไปที่ผจญภัยนะครับอันนี้จะเป็นหน้าฟาร์มหลักๆของเรานะพูดอย่างนี้ละกันนะแต่ถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยก็สามารถที่จะ อุ้ยได้เพิ่มอีกเนี่ยตัวคาชา ได้เพิ่มอีกเราก็สามารถที่จะออฟไลน์ไปได้นะครับออฟไลน์แล้วก็ สามารถปล่อยไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเข้ามาว่างๆเนี่ยก็คือกดตรงนี้เลยครับสีเหลืองมันก็จะสู้นะครับแล้วเราก็ใส่ตัวละครที่เราแบบอยากใส่ลงไปแบบนี้ประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ลุย นะครับแบบนี้เลย น่าจะไหวนะธาตุน้ำนะครับ ใส่มันเพื่อน อ๋อมันเป็นตัว buff นะ พอดีผมเนี่ยได้เพิ่งได้มาใหม่ยังไม่ได้ลองอ่าน skill ลองเอามาเล่นเลย น่าสนใจ ยิงเข้าไปฝั่งมันเป็นธาตุน้ำนะครับมันจะแพ้ธาตุลมเนาะ ก็ไอตัวธนูเนี่ยกับตัวเนี้ยผมมันจะยิงค่อนข้างแรงนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะถามว่าเกมนี้แบบผู้เล่นใหม่เข้าไปเล่นเนี่ยมันจะเล่นไหวไหมนะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ามันมีกิจกรรมคอยแจกของต่างๆไม่ว่าจะแค่แบบเข้ามา login หรือว่าทำ quest ทำอะไรนะครับมันก็จะมีกิจกรรมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่มันจะมีกิจกรรมโบนัสรับของได้นะครับพอเราเลเวลถึงเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถที่จะรับของได้นะครับนี่กดดูตรงนี้ได้เนาะ นี่กดปุ๊บไปเลย ประมาณนี้นะครับ นี่มีลงชื่อทุกวันตรงนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมก็จะมีการแบบแจกของรางวัลต่างๆนะครับแพ็คเลเวลนะครับบัตรเดือนนะอันนี้ใครที่แบบพอจะมีกำลังในการเติมหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะฮะเกมนี้ คุณพลอยชมพูนะฮะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะใครเป็นแฟนคลับนี่ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดแล้วนะ ต้องมาเล่นด้วยกันเพราะว่าเขาแบบคอสเพย์มาเป็นตัวละครในเกมเลยนะครับก็อันนี้ก็คือเกม Hero of Crown นะครับก็เป็นเกมที่เราสามารถเล่นแบบเมื่อไหร่ก็ได้นะครับถ้าไม่ว่างก็ออฟไลน์ไว้ได้มันก็ฟาร์มให้อยู่ไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยถ้าฉันไม่เล่นฉันจะช้ากว่าเพื่อนหรือเปล่านะครับไม่มีตรงนั้นแน่นอนเพราะมันฟาร์มให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็มีการอัปเดตเกมเรื่อยๆกิจกรรมใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็ถ้าเกิดใครอยากโหลดเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้นะครับแล้วที่สำคัญใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้นะครับ ล่างคลิปนี้นะครับจะมีโค้ดแจกด้วยครับจะมีโค้ดเกมนี้แจกด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถไปใส่โค้ดกันได้ครับผมวิธีใส่โค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างครับจะมีลิงก์ให้ใส่โค้ดด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เข้าไปใส่โค้ดได้ครับไม่ยากเลยเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม Heroes of Crown นั่นเองนะครับก็เป็นเกมแนว IDLE RPG นะครับที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้แบบสบายๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ